นี่โปรยางดำนะครับน้ำยายางดำ3ขวด100กลับมาอีกแล้วนะครับ3ขวด100นะครับล็อตนี้มีไม่เยอะมีน้อยเหลือประมาณ50กว่าขวด อาจจะได้ประมาณสัก20กว่าชุดนะครับ ประมาณนี้ไม่เยอะนะครับ ใครสนใจน้ำยายางดำที่กันน้ำกันโคลนกันฝุ่น กันลื่น รักษาหน้ายาง รักษาผิวหน้ายางไม่ให้แตกให้แยะ รักษาสภาพยาง ตัวนี้ใช้ดีจริง สามารถทาหน้ายางได้ไม่ลื่นนะครับ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะครับ เป็นของแบรนด์นะครับ My Car Super นะครับ แบรนด์นี้ขึ้นห้างขึ้นช็อปนะครับ DIY มิสเตอร์โลตรงโลตัสบิ๊กซีสามารถขึ้น อยู่ในห้างนะครับ ตัวนี้ปกติขวดหนึ่ง90 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่น 3 ขวด 100 แต่ใครที่แชร์ผมให้ส่งฟรี เอางี้ดีกว่า ใครที่แชร์คลิปนี้ ใครที่ถูกใจเพจนะครับ เอาไป 100 ส่งให้ฟรีสำหรับคนที่แชร์คนที่เห็นคลิปนี้นะครับ 100 ส่งให้ฟรี ใครสนใจก็แคปรูปทางหายมิน แต่อย่าลืมแชร์นะครับ แชร์ก่อนนะ แชร์คลิปนี้ก่อนนะครับ100 ส่งให้ฟรี มีแค่ไม่เยอะนะครับ ใครจะเอา 1 ชุด 1 ชุดอย่างนี้ ถ้า 2 ชุดก็จะเป็นแพ็คนี้ นี่คือ 2 ชุดนะครับ คือแพ็คของมันเลย หรือว่าจะยกกล่อง ยกกล่องแบบนี้ ยกกล่องนี้ก็ 4 ชุดนะครับ นี่กล่องนี้ก็แค่ 400 นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ แคปรูปทางหายมินได้เลยครับ อย่าลืมแชร์นะ อย่าลืมแชร์นะไป